สวัสดีครับ พบกับผมแมนนะครับและการรีวิวคีย์บอร์ดนะครับ ครั้งนี้เป็น พี เอ Series นะครับของ KORG นะครับ เป็น พี เอ หกร้อย และ พี เอ เก้าร้อย นะครับ โดยผมจะเริ่มจาก พี เอ หกร้อย ก่อนเลยนะครับ มาดูซิว่ามีอะไรให้เล่นบ้างใน พี เอ หกร้อย ครับ ไปชมกันเลย
อ่ะครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มที่ overview หน้าตาของตัวคีย์บอร์ดก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็เริ่มที่ หกร้อย พี เอ หกร้อย นะครับ ก็จะมีชุดแผงคีย์ หกสิบเอ็ด คีย์ให้นะครับ มี ตัวจอยสติ๊กให้นะครับ เหมือนกับของรุ่นใหญ่เลย แล้วก็มีลำโพงให้ด้วย คืออันนี้ดีอย่างที่สมมติว่าใครไม่มีลำโพงเนี่ย ซื้อไปก็สามารถเล่นได้เลยกด มีเสียงเลยนะครับ แล้วก็ไอ้ที่มันแปลกประหลาดก็คือไอ้ปุ่มแผงทั้งหมดเนี่ยนะครับ จริงๆ เห็นจะเพิ่งตกใจไม่มีอะไร มันจะแบ่งเป็น session ของมันเป็นแบบ ชุดนี้ก็เป็นพวก สไตล์นะครับ พวกกลอง พวกเบส พวกอะไรไป แล้วก็จะมีพวกแบบ เอส ซี เอส อันนี้เป็นเขาเรียก Single Touch Setting เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีเรื่องรายละเอียด นะครับ แล้วก็มีโหมดต่างๆ แล้วก็มี อ่า performance เอาไว้เลือกเสียงแบบเร็วๆนะครับ เริ่มเล่นเลยแล้วกัน เอาไปว่าผมเริ่มที่เสียงก่อนเลยนะครับ ก็เวลาเปิดเครื่องมาปุ๊บเนี่ย มันจะเป็น grand piano นะครับ My setting อันแรกมันจะเป็น grand piano ก็จะเป็นเสียงแบบนี้ สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ Arranger นะครับหรือแต่ว่าใช้พวก อย่างเช่น พี เอ หกสิบ ของ KORG หรือว่า ลักษณะเป็นเปียโนที่ใช้ layer เสียง อันนี้จะเข้าใจง่ายหน่อย เพราะว่า จะมีการ layer เสียงได้เลยนะครับ ในที่นี้เนี่ย ของ ของ พี เอ หกร้อย เนี่ยจะ layer ได้สามเสียง ก็คือหมายความว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มที่เสียงแรกเป็นเปียโน ต่อไปเนี่ยในนี้ preset เขาบอกว่ามี upper สอง เป็น dark pad อ่ะผมลองเอา mute ออกปุ๊บ ลองเล่นไปก็จะแบบเป็นอย่างนี้ ก็จะเห็นว่ามันมีหัวเข้ามา หรือจะ layer เข้าไปอีกอันหนึ่งก็ได้ก็เป็นสมมติอันนี้เป็นอะไร string ensemble สองนะครับ ก็จะเป็น อ่า ก็จะเป็นเปียโนบวก pad บวก string นะครับ คือตรงเนี้ย มันดีตรงที่ถ้าเป็น workstation มันต้องเข้าไปใน combination แล้วก็เปลี่ยนเสียงหนึ่งเสียงสองเสียงสามแล้วตั้ง อ่า volume ตั้งอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันค่อนข้างยาก อันนี้ถ้าสมมติจะเปลี่ยนไม่ชอบ pad เสียงนี้ก็เปลี่ยนเข้าไปเปลี่ยนได้เลยกดตึ้งเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกเสียงใหม่ อันนี้เป็น Dark Anna เป็นไงวะ เป็นว่างนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็เลือกได้เลยสำหรับเอาไปเล่นไลฟ์ก็ได้เล่นสดก็ได้นะครับอืม ต่อไป มาพูดถึงการใช้งานให้มันเป็น Arranger จริงๆสักทีนะครับก็ ถ้าเกิดเราเล่นแค่ layer เนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรคีย์บอร์ดทั่วไปใช่ไหมทีนั้นเนี่ย มาดูภาคอื่นๆที่มันมีเสริมเข้ามาก็ได้แก่พวกในนี้เขาจะใช้คำว่าสไตล์นะครับสไตล์เนี่ยก็จะมีอย่างเช่นอย่างเงี้ย ตัวอย่างตัวอย่าง นะครับ อืมก็จะเห็นว่ามันมี band มาให้เลยมีกลองมี เบสมี กีตาร์เล่นคอร์ดมาให้ด้วยก็ได้อะไรเงี้ยครับ อ่ะผมลองไปเปลี่ยนสไตล์ก่อนดูสิว่ามีอะไรให้เล่นบ้าง ปึ๊บ standard แปด beat เป็นยังไงเอ่ยลองฟังดูก่อน โอ้ ลองเล่นดูครับ มันก็จะ detect คอร์ดตามมือซ้ายเรานะครับ แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดให้ส่งกลองได้ อ่ะคร่าวๆประมาณนี้นะครับวันนี้ว่ากันด้วยเรื่องสไตล์นะครับก็ นี่แหละเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับเอาสไตล์อะไรสักอันหนึ่งมาลองเล่นคือสไตล์เนี่ยมันเป็นตัวช่วย ในการแตกจินตนาการสมมุติว่าเราเนี่ยไม่ใช่คนที่แบบ โอ้โหเล่นมันทุกแนวดนตรีในโลกเล่นได้ทุกแนวเนี่ยก็ไม่เป็นไรลองดูสไตล์ที่เขามีมาให้เอสไตล์ไหนลอง world นะครับ เป็นฟลาเมงโก้ฟลาเมงโก้เป็นไงเอ่ย ก็ลองฟังกูก่อน ผมไม่คุ้นหูเนาะ ไม่ไม่ใช่จังหวะในบ้านเราเป็น Spanish ไหนเราลองลองให้มันเล่นคอร์ดดู อ๋อก็เป็นลักษณะกีตาร์ฟลาเมงโก้นะครับ อ่ะลองเล่นดูดิ อืม อ่าดีครับอย่างเงี้ยอ่าก็แบบเออผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนว่า มันน่าจะเป็นฟลาเมงโก้ต้องเล่นยังไงแต่ว่าเขาก็จะเตรียม เตรียมไอ้ upper ให้นะครับแล้วก็ วางไอ้พวก accompany วางเบสให้วางกลองให้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ไอ้ปุ่มพวกพวกเนี้ยก็คือเราเอาไว้ส่งส่งจบท่อนส่งเปลี่ยน variation ส่งเปลี่ยนแบบ อะไรเงี้ยได้เลยก็คือ เวลาเล่นเนี่ยเราก็กดได้เลยกดได้เลยเลยนี่ข้อดีของ Arranger นะครับ ก็สามารถทำนี้ได้ อันนี้ก็เมื่อกี้เป็นตัวอย่างของลักษณะว่าเออ เราเล่น เราเล่น โดยที่ให้เครื่องมันมันเล่น part อื่นให้แล้วเราก็เล่นมือขวา เห็นไหมครับทีนี้ มันก็จะมีอีกโหมดหนึ่งเป็น manual bass ก็จะเปลี่ยนทาง accom ตัวนี้เป็น manual bass ทีนี้เนี่ย เสียงมันก็จะเป็นเสียงเบสสำหรับในกรณีที่อย่างผมเนี่ยครับผมจะเป็นคนที่เดินเบสได้ด้วยแล้วก็เล่นไปได้ด้วยมันก็ได้เสียงแบบนี้ ดึงดึงดึง part นี้ก็จะเป็นเบส อ่าแล้วก็ช่วงนี้ ก็จะเป็นกีตาร์นะครับคือสมมติกีตาร์เนี่ยไม่อยากไม่อยากเล่นเสียงกีตาร์ก็เปลี่ยนได้ตรงนี้มันจะมีไอ้ เอส ซี เอส ที่ผมว่าเนี่ย Single Touch Setting เนี่ยนะครับ มันจะ สามารถเปลี่ยนอ่าสมมติเป็นสองเนี่ยมันก็จะเป็น musette ก็จะเป็นเหมือนอคอร์เดียนอ่ะ อืมอะไรเงี้ยครับก็มีอะไรนะ pipe pan ก็เป็น อืมแล้วมีอันนึงเป็น steel drum ก็เป็นพวกอะไรนะ อืมอันนี้คือในสไตล์ของของฟลาเมงโก้มันมีมาให้สี่อันไปดูสไตล์อื่นบ้างอ่ะลองเปลี่ยนดิอ่ะลองป๊อปบ้าง ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ analog beat หนึ่ง ฟังที่เป็นไง อืมก็จะเป็น เป็นกลองไฟฟ้าครับกลอง ไม่ใช่กลองจริงอ่ะกลองอนาล็อกนะครับ อ่ะพอดีเออเพลงนี้ลองจังหวะนี้เข้ากับเพลงหนึ่งผมคิดไว้ในใจลองสัก เล่น tempo หน่อย เปลี่ยน tempo ได้นะครับไม่ต้องใช้ tempo เดิมของ preset ก็ได้ อ่าแล้วเป็น manual bass แล้วใช่ไหม อ่ากลับมาดู อันนี้เป็นอะไรอ่า เอส ซี เอส หนึ่งเป็นกีตาร์ไนลอน นั้นผมไม่ถนัดแข่งกีตาร์ผมถนัดเล่นเปียโนผมก็เปลี่ยนเป็น เอส ซี เอส สองอ่าอันนี้ก็จะเป็น เปียโนละ เอาไว้เล่นอะไรดี อ่า อ่าส่งทีหนึ่ง อ่ะเล่นยาว อ่าเมื่อกี้เป็นเพลง เพลงชื่ออะไรนะ Sexual Healing ของ Marvin Gaye นะครับก็ เปิดมันรูปใกล้ๆกันก็นึกได้ก็เล่นก็เนี่ยนะครับลักษณะคือมือซ้ายเล่นเบสไปเลยแล้วก็มือขวาก็เล่นคอร์ดไป อืมนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง ตัวอย่างสำหรับการเอาไว้เล่นสดนะครับ